Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi there, welcome back to English class with me, Teacher Mariam. How are you today? The first, I'm gonna ask you a question. What day is today? What day is today? นักเรียนรู้ไหมคะว่าวันนี้วันอะไร Today is Wednesday. Today is Wednesday. วันนี้คือวันพุธใช่ไหมคะ Have a nice Wednesday morning. The next, we're going to move our lesson. Let's go.
ในวันนี้นะคะเราก็ยังจะอยู่ในเรื่องของ people adjectives นะคะ เราไปดูบทเรียนกันเลยค่ะ people adjectives นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีทั้งหมด 6 คำใช่ไหมคะ คำแรกเลยค่ะ ทบทวนไปด้วยกันนะคะ polite คำที่ 2 nice the third friendly the fourth quiet the fifth funny and the last one clever ทีนี้เราลองมาแต่งประโยคกันดูนะคะ วันนี้ตัวอย่างการแต่งประโยคนะคะ เขาแล้วก็วงเล็บชอช้าง เป็นคนฉลาด ทำไมหลังจากคำว่าเขาแล้วครูต้องเขียนชอช้างแล้วก็วงเล็บด้วย เพราะอย่างที่เราทราบกันแล้วนะคะคำว่าเขาที่เป็นประธานของประโยคเนี่ย เขาภาษาอังกฤษมีได้สองแบบนะคะ ก็คือเขาที่ใช้กับผู้หญิง แล้วก็เขาที่ใช้กับผู้ชาย คำนี้เขาที่เป็นผู้ชายนะคะ ชอช้างให้เราแทนเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เขาที่เป็นผู้ชาย เราจะเรียกว่า he ใช่ไหมคะ he เขาเป็นคนฉลาด ก็ต้องเป็น he is ฉลาดคือคำไหนคะ ดูในแถบตารางข้างบนนี้เลยค่ะ แถบสีส้มใช่ไหมคะ clever เพราะฉะนั้นเขาผู้ชาย เขาเป็นคนฉลาด เราก็จะแต่งเป็นภาษาอังกฤษว่า he is clever he is clever ก็คือเห็นไหมคะ he เนี่ยเราใช้กับคำว่าเขาที่เป็นผู้ชายนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกประโยคนึงนะคะ เขาแล้วก็ครูวงเล็บอีกว่ายอผู้หญิง ยอผู้หญิงก็หมายถึงเขาที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ เขาเป็นคนใจดี เขาที่เป็นผู้หญิง เราใช้คำว่าอะไรคะนักเรียน เราจะไม่ใช้คำว่า he นะคะ เราจะใช้คำว่า she นะคะ เขาผู้หญิงเป็นคนใจดี หรือว่าเขาเป็นคนใจดี เราจะแต่งเป็นประโยคได้ดังนี้ค่ะ she is nice nice ก็คือใจดีนะคะ ประโยคต่อไปเลยค่ะ เขาผู้หญิงเป็นคนฉลาดและใจดี อันนี้ก็เพิ่มรายละเอียดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็คือเขาคนนี้เนี่ยนอกจากฉลาดแล้วยังใจดีด้วย แสดงว่าลักษณะเฉพาะ ตัวบุคคลของผู้หญิงคนนี้มีสองลักษณะนะคะ ก็คือเป็นทั้งคนฉลาดและใจดีคำว่าและภาษาอังกฤษนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยคำว่าและคืออะไรคะ และก็คือ and นั่นเอง a n d นะคะ and เราจะแต่งเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไร เราก็แต่งเป็นอย่างนี้นะคะ She is clever and nice. She is clever and nice ก็จะได้ประโยคอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูแบบฝึกหัดนี้เลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำด้านล่างนี้นะคะ หน้า 8 นะคะ Make sentences using and and the words given. ให้เราใช้คำว่า and มาเชื่อมประโยคที่บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของแต่ละข้อนะคะอย่างเช่นข้อที่ 1 เขามี people adjectives มาให้สองคำคือคำว่า clever แล้วก็ funny. Clever จำได้ไหมคะคืออะไร clever ก็คือฉลาดใช่ไหมคะ โอเค ต่อไป funny funny ก็คือเป็นคนสนุกสนาน เราแต่งประโยคอย่างไรก็ได้ เราจะใส่ประธานของประโยคเป็นใครก็ได้นะคะ ดูตัวอย่างในข้อที่ 1 นะคะ ประธานของประโยคก็คือ my brother. My brother ก็คืออะไรคะนักเรียน พี่ชายหรือว่าน้องชายก็ได้นะคะ My อยู่ข้างหน้า brother แสดงว่าเป็นพี่ชายของใครเอ่ย ของ my my ก็คือของฉันนะคะ My brother พี่ชายของฉัน is clever and funny เขาก็เอาคำ clever แล้วก็ funny แล้วก็มาแต่งประโยคโดยใช้คำว่า and อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนประธานของประโยคข้างหน้านี้นักเรียนจะทำเป็น my brother, my father, he กับ she ก็ได้นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคข้อที่ 2 nice แล้วก็ friendly. Number three, smart, kind. Number four, tidy, neat. Number five, lazy, messy. Number six, brave, clever. ให้นักเรียนลองแต่งประโยคนี้ดูนะคะ ครูคิดว่านักเรียนทำได้นะคะ ถ้านักเรียนมีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับแบบฝึกวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ If you finish your work ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว don't forget to submit to me in the Line group. อย่าลืมส่งการบ้านมาให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Goodbye, see you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.